อัสสลามุอะลัยกุมนะครับนักเรียนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของอบตกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็เป็น องค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดเล็กสุดอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ รับผิดชอบในเขตของตำบลหรือว่าในเขตอบตนั้นๆ วันนี้เรามาดูการจัดตั้งที่มานะครับ แล้วก็โครงสร้างว่า อบตนั้นมีการจัดตั้งมาอย่างไร หลักๆให้เรานะครับ จำไว้3บล็อกนะครับสำหรับการจัดตั้งอบตก็คือบล็อกแรกก็คือการจัดตั้ง บล็อกที่2ก็คือการยกเลิก นะครับมีการยกเลิก และบล็อกที่3ก็คือการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ในบล็อกแรกเนี่ยนะครับก็คือการจัดตั้งอบตเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2499 นะครับตามพรบระเบียบบริหารราชการส่วนตำบลเนี่ย2499 กำเนิดอบตขึ้นมานะครับต่อมาไม่นานก็ถูกยกเลิกไปในปี 2515 นะครับมีพรบยกเลิก อบตไปอบตก็เลยหายไปหลายปีนะครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นประสบปัญหา บ้านเมืองเนี่ยหลายอย่างนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้ ต่อมาก็มีมติให้ นำกลับมาหรือว่ารื้อฟื้นกลับมานะครับในปี 2537 ตามพรบสภาตำบลนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย2537 ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน นะครับให้เราจำ3บล็อกนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ นะครับ จนฉบับล่าสุดก็แก้ไขเพิ่มเติมปี 2562 นี่เอง นะครับ จะมีเรื่องของ หลักเกณฑ์โครงสร้างบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่าโครงสร้างของอบตเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเรามาดูกันในเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับอบตก็เป็นเหมือนองค์กรท้องถิ่นอื่นนะครับมีโครงสร้างอยู่2ฝั่งก็คือ ฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหาร แล้วก็มีข้าราชการประจำก็คือปลัดอบตนะครับ ทำหน้าที่อยู่ ก็ในส่วนของนิติบัญญัตินะครับก็คือสมาชิกสภาอบต นะครับในส่วนของฝ่ายบริหารก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่านายกอบต นะครับเดี๋ยวมาดูที่มาของ ฝ่ายสภาอบตก่อน สภาอบตก็มาจากการเลือกตั้งของคนในเขตหมู่บ้าน นะครับมีเป็นสมาชิกตัวแทนของหมู่บ้านเข้ามา เป็นสมาชิกของอบต หรือที่เราเรียกกันว่าสอบต นะครับเมื่อก่อนมี2คนต่อ1หมู่บ้านนะครับปัจจุบันพรบใหม่ก็ เหลือแค่1คน เหลือแค่1คนนะครับในแต่ละ1หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นตำบลไหนเขตอบตไหนที่มีจำนวน หมู่บ้านที่ต่างกันก็จะมีเพิ่มขึ้นได้ตามจำนวนของราษฎรในแต่ละหมู่บ้านที่มากกว่า นะครับส่วนกรณีที่หมู่บ้าน มีแค่1หมู่บ้านในเขตอบต.นั้น ก็ให้มี6คน นะครับ สมมติมี2หมู่บ้านก็ให้มี6คนเหมือนกันหมู่บ้านละ3คนถ้า3หมู่บ้านก็6คนเหมือนกันก็แบ่งกันไป แต่ความเป็นจริงแทบไม่มีนะครับว่าตำบลไหนอบต.ไหนมีหมู่บ้านแค่1หรือ2หมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็5 6 7หมู่บ้านขึ้นไปทั้งนั้นนะครับแต่ให้รู้ว่ามีแค่ มีตัวแทนแค่1คนต่อ1หมู่บ้านนะครับในส่วนของสมาชิกอบต.ก็วาระ4ปีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็สามารถ แต่งตั้ง ประธานสภาอบต.ได้1คนนะครับจากสมาชิกเลยเหมือนกัน รองประธานอีก1คน นะครับ แล้วก็ให้ในอำเภอในเขตท้องที่เนี่ย แต่งตั้ง ส่วนเลขานุการสภาก็สามารถ ให้สมาชิกก็ได้หรือให้ข้าราชการประจำก็ได้อย่างปลัดหรือรองปลัดก็ได้ ทำหน้าที่นะครับ อำนาจหน้าที่ของฝ่าย นิติบัญญัติเนี่ย นะครับแน่นอนว่าอบต.ก็ เหมือนกันกับอบจ.แล้วก็เทศบาลเลยก็คือ ให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติของอบต.นะครับร่างงบประมาณต่างๆ แล้วก็ ให้ความเห็นชอบในเรื่องของแผน พัฒนาต่างๆรวมถึงควบคุม การทำงานของนายกอบต.ด้วย นะครับในรูปแบบของการประชุมในรูปแบบของการตั้งกระทู้ถามอะไรก็ว่าไปก็เหมือนองค์กรท้องถิ่นอื่น นะครับหลักๆที่มาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ต่อมาในส่วนของฝ่ายบริหารนะครับ นายกอบต.เนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งของคนในเขตอบต.นั้นๆเลยโดยตรงเหมือนกัน วาระเหมือนกันครับ4ปีนะครับก็อยู่จนครบวาระหรือว่าจะลาออกก่อนก็แล้วแต่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของวาระเนี่ย4ปีเหมือนกัน นะครับนายกอบต.นะครับก็จะ สามารถแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน2คน ทุกแห่งนะครับเหมือนกันเลยไม่เกิน2คน แล้วก็สามารถแต่งตั้งทีมงานฝ่ายบริหารก็คือเลขานุการแล้วก็ที่ปรึกษานายก ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารเนี่ย ก็บริหารรับผิดชอบกิจการของอบต.ทั้งหมด เลยนะครับ บังคับบัญชา ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของอบต.นะครับ ทั้งหมดเหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของ อบต.ต้องทำ เขาเรียกรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีอะไรเงี้ยนะครับ แถลงต่อสภาแถลงต่อ ที่อบต.นะครับแล้วก็ ดำเนินการหลักๆ คือบริหารงานของอบตให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ที่ได้ ระบุไว้ในแผนพัฒนาด้วย ทุกอย่างเป็นแผนพัฒนาที่ต้องสอดคล้องกันหมด เพราะบริบทแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล อาจจะต่างกันนะครับ ก็มีกฎหมายรองรับต่างๆ มากมาย ปัจจุบันอบตก็ รอเลือกตั้งนะครับ หลายๆที่ยังรอเลือกตั้งอยู่ ปัจจุบันหลายแห่งก็มีปลัด อบตรักษาการนายกอยู่ นะครับ เดี๋ยวก็เรามาลุ้นกันต่อไปว่าจะได้เลือกตั้งวันไหน นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นที่มาการจัดตั้งของอบตแล้วก็โครงสร้างแบบคร่าวๆนะครับ โครงสร้างของอบตคร่าวๆจะมีเรื่องไหนต่อเดี๋ยว เราค่อยมาว่ากันต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้
Kick.